ได้ข่าวว่าแม่เป็นคนฝันแม่นเนาะ งวดที่ผ่านมาเป็นจังใดก็แม่ ฝันว่าจังใดแนะครับ
โอ้ย ฝันว่าเขาเอาปลามาขายให้ 510 บาท
ครับ
ก็เลยว่า เออ มัน อันนี้บ่ มันสิออก 501 บ่ ว่าจั่งซี้
ครับ
หรือ 150
งวดที่แล้วเนาะ
จ้า
ครับ บ่ได้มาตามเนาะ เพราะว่า
มันก็ออกอีหลี
มันก็ออกอีหลี
มันก็ออกอีหลี เลขอั้นเขาอีก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันนั้นความฝันเที่ยวก่อนเนาะ
จ้า
งวดนี้แม่ก็ฝัน
ฝันอีก
ครับ
ว่าได้จับปลา ได้กระสอบปุ๋ยหนึ่ง
ครับ
ก็เลยตีเป็นเลข ตีเป็นเลข อันไหน 53 52
ครับ
ฝันนั่นแต่เมื่อคืนที่ฝันว่าพระให้เงินน่ะ 320 บาทน่ะ มาผูกแขนให้
ลังแรก
เดี๋ยวสิบ่ได้นอนอีกแล้ว
ก็ว่าข้อยก็เลยว่าเอานี่แหละ 320 นี่แหละ
ครับ
หรือ 230 ก็ไปสิฮู้ว่ายามกลับเนาะ กันแนมบ่ฮู้ก็เลข ก็เฮ็ดศาลใหม่เนาะ เฮ็ดศาลใหม่ก็บ่ทันได้ขึ้น เฮ็ดแล้วเมื่อวานบ่ทันได้ขึ้น ก็ว่า เอ้ย ถืกเลขถืกเบอร์เด้อ นี่สิซื้อของมาขึ้นมาเซ็น จั่งซี้นะ ก็เลยฝันว่าคนมาผูกแขนเต็ม ข้อยก็ผูก 100 ผูกสามคนแม่นคนละ 100 มันมีพระองค์หนึ่งเพิ่นมานั่งอยู่นำเก้าอี้ ผูกแล้วให้เจ้าของเพิ่นเด้อ เพิ่นก็จับเงินให้ข้อย เพิ่นว่าเอามาให้เจ้าของเพิ่นเด้อ มัน 320 บาท
อ้าว
ข้อยสิให้ว่าจั่งใด จ้า เงินนั่น แบงค์ 20 ใบหนึ่ง แบงค์ 100 สามใบ ข้อยก็ตี <laughs> ไอ้ที่ตีจั่งใดบัดนี้ข้อยว่า เฮ้ อันนี้ คันบ่ 30 ก็ 20 แหละเนาะ มันสิหนึ่ง
สามโตก็ 320 เลยแล้วเนาะ
บางเทื่อก็จั่งซั่นแหละ ก็เอาสองโตแล้วเนาะ กันไว้
กันไว้ <laughs> กันไว้ เพราะว่า
กันไว้
บ่โลภหลาย ถ้าโลภหลายเดี๋ยวมันสิเกิดผ่านมา มันสิยากเนาะ
จ้ะ
320 เป็นฝันมื้อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ พระได้เพิ่นให้นะ
พระให้
เงินน่ะ 320 บาทน่ะ
โอ้
เพิ่นว่า เอ้า ให้เจ้าของเพิ่นคืน เพิ่นว่า ไปยกใส่ถ้วยใส่ดอกไม้คู่หนึ่งนะ ครับ บนนั้นตั้งไว้ ตอนแรกข้อยก็ว่าแต่พระเพิ่นสิเอาเนาะ เพิ่นให้เอาไปปุ๊บ เพิ่นก็เอาเงินเก็บแต่เงินมาให้ข้อยคืนแหม 320 บาท ก็จักมันสิออกให้บ่บุ
บ่ฮู้แล้ว คนฝันแม่นเนาะ
ก็ฝันเนาะ
เออ ฝันเคยถืก จั่งใดก็ถืกคือเก่า
โอ้ หั่นล่ะ คนมาหลายๆ จั่งซี้ก็ให้ถืกแน่เถาะ
สาธุ
ให้ถืกแน่ดอก บางเทื่อก็ถืก งวดนี้ไผสิฮู้เนาะ
ครับ
คนมาหลายโพด ซั่นคือว่าคนมาโฮมเต็มบ้านนี่ก็มาเต็มบ้านแล้วนี่
เนี่ย แม่นแน่นอน
อีหลีหว่า
ครับ ครับ
ตามจิตนะ อันข่อยมัน คันฝันจังใดจังใดมันออก เอ๊ะ ว่าคนมาเต็มบ้านเนาะ มาผูกแขนให้ แล้วก็มื้อนี้สิบ่นึกบ่ฝันว่าสิมาเต็มบ้านจังซี่นะ <laughs> แม่นว่าจะออกอีหลีบ่
บ่ฮู้แล้ว ต้องอาศัยบุญบารมีของคนฝันแล้ว ผู้ฝันแม่น เพราะว่าหลายๆ คนนี่ซื้อเลขจังได๋ก็บ่ถืก เพราะว่าบุญเฮาบ่ทันได้ฮอด บารมีบ่ทันได้พอ ก็ต้องอาศัยบุญบารมีของผู้เพิ่นฝันแม่นล่ะ แม่นบ่
จ้า
บุญเฮาอาจสิสัมพันธ์กับแม่ลอนก็ได้เด้เนาะ
จ้า
ครับ เอา มีหยังฝาก มีหยังฝากฮอดเอฟซี โชว์ตัวเลขก่อน
โชว์ตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งก่อนแหน่
บ้า
ตัวเลขนั่น เดี๋ยวพี่น้องสิว่า ไม่เห็นตัวเลข
หันมาทางนี้นะครับคุณแม่ครับ
หมุน หมุนเรื่อยๆ แม่ หมุนช้าๆ
นี่
อธิบาย
ความฝันแม่ลอนนะครับ
บ่ครับ บ่ต้อง
บ่ต้องอธิบายเนาะ
ครับ
เอาเลขนี่แค่
ความฝันเราเว้าไปแล้วเด้
ได้ปานใดได้เลขหลายปานนี้
ฮะ
คนสิถืกก็สิถืกคือเก่า
มาทางช่องหน่อยๆ นะครับแม่จ๋า
มาช่องหน่อยๆ นะ
หันมาช่องหน่อยๆ นะครับ
สงสาร
แม่จ๋า มาพี่นะจ้า
ครับ โอ้ นี่จะบะเชงแล้วบัดนี้
สอบถามแน่
ครับ บ่
52 53 196 16 320 บาท คูณไปเลยจ้า
คุณแม่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับแม่
ชอบตัวไหนมากที่สุด
ครับผม
ชอบส่วนตัวนะครับ
ชอบอีหลีนะ
ครับ ครับ เอาอีหลีเหรอได้ไหม
ตัวนี้แหละนี่
ฮะ
สามตัว
ฝัน
320
พระเพิ่นให้นี่
ประกาศได้ไหม ประกาศเลย ตัวไหนครับ
320 น่ะ
อ้าว 320 โค้งสุดท้ายนะ
พระให้เมื่อคืนนี่เพื่อมีบุญมีโชคเนาะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นให้กับมือแหม
ครับ มีหยังฮอดเอฟซีเพิ่นได้บ่
โอ้ ก็ให้ถืกเด้อ
แม่หันมาทางนี้แม่ ทางพุ่นพอแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิว่าทำคลิปมาจนจะแก่ตายไปถ่ายแต่ด้านข้างสิว่าอีก เอาให้ผมตรงๆ นำหมู่แน่ ผมอยู่ข้างหมู่
ก็ขอให้เอฟซีถืกเด้อนี่ คันมาเห็นมาเบิ่งในช่องยูทูบของทุกๆ คนนี่เนาะ
ครับผม
ให้ดังให้ร่ำให้รวยให้ถืกทุกคน ให้เขาได้เฮ็ดคลิปให้ อันนี้ ให้เขาดังเด้อนี่ ให้มันถืกอีหลีนี่
ครับผมครับท้ายสุดนี้นะครับ
เอาสาธุสาธุ
หลายๆ ช่อง
พอแล้วครับแม่ เซาโชว์แล้วบัดนี้ พอแล้วเพิ่นเบิ่งโดนแล้ว
แม่ลอน ที่ได้มาบอกความฝัน แบ่งปันตัวเลขนะครับ ให้เอฟซีท่านผู้ชมเอาไปใส่เป็นแนวทาง ในงวดวันที่ 1 มีนานะครับ ขอบคุณครับ คุณแม่ครับผมครับ
ครับผม สวัสดีครับ
มากๆ นะครับผม ขอบคุณครับ
ให้โชคให้หมานเด้อ ให้ถืกเด้อ
สาธุ